พามาลุยตลาดทรายมูลพี่น้องผมจริงๆเป็นตลาดนัดยามมื้อเช้าของสิหลายที่สุดในอำเภอแล้ว แต่ว่าบ้ามีมาสวยลองอยากมาสวยเบิ่งว่ามันสิมีหยังหยังหยังเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันผลหมากรากไม้นี่เบื้องหลังบ้ามีทางไปสถานีตำรวจโอ้เบ็ดเบ็ดอืมฮะปล่อยเออเอาไปไปกวดเนี่ยขวดตะอันเก่าหลายอ่าอืมโอ้ยปลาตะวันซ่อนปลาพี่น้อง
รัสเซียเลยสิ
ขายยังไงครับปลาดุกพ่อค้า
ตัวละบาท
ตัวละบาทเนี่ยบ่
แม่นรัสเซียครับ
รัสเซียบ่มันใหญ่สุดมันได้พ่อสิบโลบ่
โอ้โหจักอยู่ว่าจักโลเด้อครับใหญ่แห้งเด้อแห้งปล่อยไปโดนแห้งใหญ่
เคยพ่อตาตอนข่อยเป็นเด็กน้อยมันมันมันเลยสิบโลไปอีกนั่นไหม
แมน
ก็ว่าอยากได้
จักสิว่าจังไดแล้วมันใหญ่ไปเรื่อยเด้อรัสเซีย
อืม
จักสิว่าสิบบ่สิบแล้วยาว
ตัวละบาท
มันก็บ่ทันซุ่มนั่นหรอกซุ่มนั่นถึงก่อน
โอ้ย เอามาเรื่อยดอกครับบ่ยากรัสเซียนี่หลาย
อันตัวนั้นตัวละจักบาทน่ะ
ตัวใดครับ
ตัวตัวที่มันใหญ่แล้วอ่ะ
ตัวใหญ่นี่บ่ครับแปดสิบตัวต่อร้อยเงินตัวนี้บ่ถึงหรอกครับบ่ถึง
สิไปปล่อยไปสาเมเฒ่าสีดาบ่วะ
ตัวร้อยสิ
แม่นรุ่นนี้นะครับ
เอาเอายี่สิบตัวห้าสิบบาท
รัสเซียพี่น้องผมรัสเซียอยากได้อยากได้บ้ามีอยากลองปล่อยอีกจักห้าปีเขายังไปเบิ่งมันจังสินะพี่น้อง
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวมันบ่ย่างหลายดอกเดี๋ยวตำมีด
ว่ามันสิตายก่อนไหม
ฮะ
อย่ามันตายก่อน
เริ่มท้ายทางนาเริ่มท้ายทางนาเรื่อยพี่น้องผมพ่อเน็ตไอดอลสองท่าน <laughs> เออพ่อเน็ตไอดอลสองท่าน
กุ้งแล้วจ้าใช่ไหม
กุ้งด้วยจ้าพ้อกันทุกเสาร์วันพฤหัสเนาะครับเนาะอยู่ตลาดไซมุนเอามาพ้อกันอีกแล้วคนสวย
ขายของ
ข้าวปุ้นลาบงัวมีนะพี่น้องนะข้าวปุ้นลาบงัวย่ำแหนมมาคือมาสวยเหมือนมันสี่ห้าโมงแล้วไหมมันสี่ห้าโมงแล้วตลาดสีไหวแต่ว่าเขามาจังสี่กับหุ้นทางไทยเหรอวะ
ยังมา
ครับผมดีค่ะกุ้งเราดีดีพี่น้องตัวทอไก่หมุนของคุณพ่อเล่าวเนาะครับเนาะ
เดือนไง
จัดไปทุกวันดุกหน้าโอ้คือใส่พอดีปิ้งตัวไหนล่ะพี่น้องดุกหน้าเด้นี่
สาวบาทจ้า
อุ้ย
แม่สองตัวบะ
เบิ้งสีกับหูเบิ้งข้างตัวกับหูนี่เนี่ยดุกหน้าของแท้
เอาตัวหนึ่ง
อืม
ปลาดุกจ้าปลาดุกอยู่นาจ้าบ่ได้อยู่บ้านจ้า
ว่าผมเอาไปลง YouTube ครับ TikTok นี่มันเป็นสายล่าปอบล่าเป้าดอกครับผมครับแมนครับเอาไปลง YouTube เพิ่นมักเบิ่งคืออย่างในตัวสายอ่าสายฝอ อ่าคุณนายฝรั่งอยู่ต่างประเทศมักตลาดแนวนี้ บ่าวมีก็จัดให้พี่น้องย่ำมีละว่างคันมันบ่อีหลีจนเกินไปนี่จัดให้ได้สบายมากบ่ขีนบ่ขัด คุณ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 พี่น้องเบิ่งแตะทงนี่คุณคุณแล้วเดี๋ยว อืม อืม เป็นคุณคุณเหมียวแหม่มอยู่บ่น้อนี่แม่ นี่ของอย่างเด็ดเด็ดเลย ของอย่างเด็ดเด็ดเดี๋ยวเขาจังเดี๋ยวเขาโง่กลับมาหาเขาจะเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้น้องๆนักศึกษานี่หายากคันมายังมือเศร้าตำกันตายพี่น้องผม
ขนาดขายเงียบยังคุกคาอัง
คัน นี่เห็นบ่น้องๆมีแต่ผู้งามๆเว้ยพี่น้องเลย คนยโสผู้ดีปานนี้ตัวนี้ อืม เจ้านี่เห็นเราคู่มอง
เห็นสุมองมาเด้อมาเด้อ
อืมเราก็เป็นคนคู่มองคือกันนั่นล่ะพี่น้องกับเฮาก็ได้ ไปพี่น้องอุ้ยหอมหวานบักแอปเปิ้ล เดี๋ยวพุ่นนะ น้องๆนักเรียนนักศึกษามีแต่ผู้ เอาต่อแอแตะละจักสีท้ายไปอีหยังเนี่ยที่บ้าวมีก็ได้เอ้าอืม ครับพี่น้องผม อ่าพี่น้องผมเกี๊ยวคำโตโต แซ่บแซ่บโทรศัพท์ถึกๆก็มี โอ้ยเคียงละลักร้อยอ่ะลักร้อยได้ใส่โทรศัพท์สุดยอดแล้ว อืม อืม นี่ แนะนำร้านนี้ ที่เด็ด ที่เด็ดอีหลีพี่น้องผมเดี๋ยวโง่มาจังมาเอา อืม อืม แบกกระดินกับงามๆเนาะคุณแม่เนาะ ของแบกกระดินเฮานี่บรรยากาศบ้านๆอยู่ในตัวอำเภอเฮาหาได้อันนี้อิหยังครับนี่ขัวกบ
บ่ขวนแก้วบ้านเฮ็ดไทย
แก้วเห็ดไข่ เราว่ามันขัวกบห้อมสีรูปใส่พี่น้อง อืม อืม ไป พ่อสวยมาแน่ น้องๆครับเบิดไปพุ่นสีน้ำผู้สาวนักเรียนโอ้ยมาอีกชุดหนึ่งแล้ว ขันยามมื้อเช้ากองเอเล่พี่น้องผมหลายขนาด
ขิงผักขา
นี่ขิงลาวอืม
ขิงขิงใบไผ่ขิงน้อยบ้านเฮา
ขิงหน่อยบาทเฮาอันนี้บักย่อไปตำบ่คุณแม่ บักย่อไปตำ อืม
ข้าวโพดกับ
อืม
ข้าวโพดน้องจอก
อืมลิ้นหมู
ห่างซอยกันจังไผสิเป็นไผล่ะ
ลิ้นหมู หน้ากากหมู
ลิ้นหมูจ้า ดังหมูหูหมูจ้า
อืม ดังหมูหูหมู ห้าสิบ
คู่กะปิ
ห้าสิบก็ได้ร้อยก็ได้ถือตำกล้วยเนาะนี่
แม่น
เบิ่งเบิ่งวัตถุดิบเรา
วัตถุดิบธรรมชาติ
เต็มเต็มอ่ะใส่บักเดียใส่บักเฟียงใส่บักย่อ
แมน ใส่กล้วยลงถ่ายจะคกบ่
อืม บ่ได้แนมน้องๆเขา อืม อืมไป แล้วก็
ไปได้เป็นแบ่งร้อย
อืม เดี๋ยวก็สุดพี่น้อง เอ๊ะอีสานบ้านเขาหนุ่ยสิบ่กินบ่เนาะคันกินเดี๋ยวบ้ามีมาสร้างหลายให้เพิ่นตำให้เบิ่งสดๆเลย นี่ ได้เจออยู่ตลาดพวกนี้เขาสิไปเจอแต่อยู่ในน้ำโม่โม่น้ำบ่ได้เด้นี่พี่น้องผักโขเพบเนาะครับเนาะ อืม ตอนน้อยๆพ่อแม่พากินละมากมาก
อย่างเนาะใช่
ครับผม อืมว้าว สุดจัดประหลัดบอกพี่น้องอืมเขาต้องไปให้สุดแม่นบ่ มันต้องไปให้สุดคันได้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืมบู๊ยพญาโคก อืม สุดยอดโคกพี่น้องผม ตำเป็นตาแซ่บนี่โคกใหญ่ๆนี่ฝีมือเพิ่นต้องเด็ดแน่นอนอืม อืม ไปพี่น้องผม สวยมาแน่นี่เอ๊ะคนอยากหน่อยปกติ น้องๆนักเรียนนักศึกษานี่สิเต็มแถวนี่แบบสองข้างทางอะผมฮอดบ่มีหม้องย่างเด้อันนี้มันสวยมาแน่ซะแล้วก็เลย กลายเป็นว่าอ่า เขาก็เข้าเรียนกันหมดเวลาคาบใดคาบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สามารถอ่า ได้หยังน้ำอ้อยบ่ เดี๋ยว อืม อืม ไปสุดแล้วพี่น้องสุดมอนบกสมโอ โอ้ส่งขาลังไหมเดี๋ยว อ่ะ จับไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ถ้าไม่ออกมาอนุมัติ ถือว่าผ่าถือใจอยู่ จากคนกินซอยจุเอาบ่
ฝากเฟม ฝากเฟม
บ่ว่านจากคนกินซอยจุตับดีๆมาหากินแฮมเบอร์เกอร์ว่ามีละเงือดตาย
ฝาก
อืม
กินหอดน้ำอ้อยเป็นสาว
ครับอ่ะน้องปอยดากแหล่ผ้าทั่ว <laughs> น้องปอยดากแหล่สิผ้าทั่วตลาดพี่น้อง อีหยังอยากได้ปะ ไอ้น้องไม่ เบิ่งน้องๆพี่น้องผมเบิ่งความสวยงามของน้องๆเนาะครับเนาะอืม อืม โอ้ยอยากมายามมื้อเช้าเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าบ่าวมีสิพายามมายามมื้อเช้าแล้วก็มาเบิ่งความสวยงามของน้องๆนักเรียนนักศึกษาเฮาพี่น้องผม รับรองว่า เด็ดแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะอืมพุ่นนะ เบิ่งที่ละพุ่นว่าผมตออแต่แอะอยู่มีแตะพูตาหักพุ่นนะ
เรามีเฮาคลิปเอาไอ้ข้อคลิปเฮาครบนี่ไปไปบ้านเฮาจะครบนี่บ่
อืม อืม โคกบ่เอาไปตำอีหยังล่ะครับ มันสิบ่เบิดเป็นต้นพุ่นบ่ได้หยังคุณแม่ อ๋อครับผมอืม ของถือๆมีหลากหลายแต่เย็นนี้ก็ยังมีน้องๆเขายังย่างอยู่เด้ คันเว้าเพื่อนว่ายังมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยแถวบริเวณนี้ย่างบ่ได้ อืม อืม
หอยเขาบ่ไปร้านทางใต้บ่ปอ
ยี่สิบบาทก็สามารถมีเสียนุงได้ มันบ่ธรรมดาพี่น้อง
โทรศัพท์เขาก็ส่อมให้แล้วอย่าไปของเขา
อืม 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 เบิ่งน้องๆ แล้วผู้ออต่อแอแตะ อืม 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 ครับน้องๆนักเรียนนักศึกษาเฮาเดี๋ยวบ้านประหัดบ้ามีสิฟ้ามาแตะเช้าแล้วก็ น้องๆเขาเต็มแน่นอนบ่มีคำว่าย่านกล้องพร้อมพี่น้องผมสบายสบายเลยน้องนักเรียนทางซ้ายมูลเฮาถือว่า ถือว่า friendly มากๆเนาะพี่น้องนะถือว่า friendly มากๆอืม นี่ของย่างย่างเวลานี่แบบนี้พี่น้องผมมีข้าวฮ้อนๆจักถุงเนาะ อืม จัดไปอ่ะพี่น้องผมเดี๋ยววันพฤหัสเดี๋ยววันพฤหัสหน้าบ้ามีสิผ้ามาเบิ้งน้องๆนักเรียนนักศึกษาเต็มเต็มเต็มถนนเนี่ยเต็มถนนนี่ทั้งฝั่งนี่ แล้วก็ฝั่งทางนี่แน่นอน จัดไปขอบคุณครับ